สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเทคเกมมิ่งนะฮะวันนี้เราก็จะมาลง dungeon กันนะ คือหลังจาก part 4ที่เราสัญญากันไว้นะฮะคือ part นี้ คือผมไปเอานี่มา ลง texture pack มา ก็ อันนี้ไปด้วยเอาดาบไปด้วยที่สำคัญ คันขาดไม่ได้ฮะ เราต้องเอาไปเยอะๆฮะลง dungeon ไม่พอแน่ๆ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็ไปลุยกันเลยครับ ลงไปแล้ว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 ลงแล้วลงแล้ว โอ้เข้าไปแล้วครับ1-0อาชีพ หินมันโดนหัวหัวจะแตกไหมเนี่ย ตอนนี้ผิดตรงนี้ โอเคครับเมื่อกี้ก็คือน้องทักมานะคือน้องจะชวนไปเล่นเซิร์ฟของน้อง แต่อย่าได้ยินเสียงอยู่นะ คือเราได้ยินเสียงนะนาย มาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม มันมาแล้วครับ โอ้ในที่สุดก็เจอ redstone คือผมหลอนจริงๆนะ ข้างล่างก็คือ lapis เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาตรงนี้สิ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอากูบอกว่าไม่เอา ดีมาก การฆ่าสัตว์อย่างง่ายดายนะ เยอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ลงมาแป๊บเดียวเจอแล้วครับ แป๊บนึงนะฮะ ค้าง อ๋อ แป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ มาใหม่ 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 เอ้า เข้าโลกผิด โอ้ เมื่อกี้เจอ creeper ค้างเลยนะครับ เฮ้ย อ้าว เฮีย โอ้ ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยลงไปใหม่ นี่มืดแล้วเหรอ ไม่เสียดายอะไรหรอกครับ ก็คือเสียดายของที่คราฟมาตั้งนาน อยู่ดีมันก็ลงไปอยู่ในลาวาหมดเลย อาหาร โอ้โห ก็จะฆ่าได้รู้ไหมนานท่านไหน ติดหัวอีกอะ โอเคครับ ลาพิส เดี๋ยวมาเลย เดี๋ยวมาเลย ผมไม่ได้เอาอะไรลงมาเลยนุ้ย โอ้โห ตรงนี้ก็มี โอ้โหนะ ไม่ต้องตกใจนะ นี่คือ diamond นะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ละ ผมถือว่าใช่อ่ะ นี่ lapis มันสีนี้ ส่วน diamond จะสีนี้นะฮะ ก็ เจอแล้ว สองอัน โอ้ สามอันพอดีเลย โอ้โหครับ ก็ เอาสักอันสองอันพอ กูไปแล้ว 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 กูไม่อยู่แล้ว กูไปแล้ว อย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูเด้อ ไปขึ้นบ้าน ไม่สนใจพอเลิก อย่างน้อยเราก็มี อย่างน้อยเราก็มี diamond ติดตัวแล้วนะ ก็คือผมไม่รู้จะปิดโปรเจกต์เมื่อไหร่ ก็คือผมขอ หา diamond ให้ครบสัก20 เม็ดก็ขอปิดโปรเจกต์เลยดีกว่า คือ เล่นมานานแล้ว จริงๆ ผมเล่นหลังคลิปด้วย แต่ ก็กลับมาอยู่ที่เดิม อ้าวมีเหล็กอยู่โอ้โหโห แป๊บหนึ่งนะแหลกมาก โอเค เข้าเสร็จก็ต้องเอาไม้ไม้ไม้ ไม้ กูละเสียวจริง โอเคครับจบเดี๋ยวถ้าเราได้ diamond แล้วเดี๋ยวผมขอจบ part ก่อนแล้วกัน คือเดี๋ยวผมไปอัดคลิปต่อ part หน้า เราไม่โลภเราไม่โลภ เราจะไม่โลภกันนะทุกท่าน เอามา เดี๋ยวเราจะเหมือนเจอข้าว อะโธ ขุดด้วย ขุดไปเรื่อยๆ ใจเอ๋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 เจอแล้ว3 เม็ด 2 3 4เม็ดนี้กูขอแล้วนะ อย่านะ โอเค5 เม็ดกูไปละกลับบ้านละ เฮ้ย ด้วยความโลภมากของผมอะ กูกลับบ้านดีกว่าไม่โลภมากละ ไอชิบหาย อย่ามาสิเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย มันต้องทำอย่างนี้ฮะ กลับไว้สักอันหนึ่ง อยู่เงี้ยแหละ โอ้ เหมือนว่ามันจะอยู่ใกล้ๆนี้นะ โอ้โหกูว่า คือว่านะบางทีก็ใกล้ไปนะเพื่อน ตัวอะไรวะ นะ ไปกันยังวะ ผมขอเข้าใหม่เพื่อไม่ให้มันแหลกนะจะได้วิ่งสบายนะฮะ กูว่าแล้ว กูไปละ เหมือนว่ากูไม่รู้จักตรงเมื่อกี้นะฮะ กูไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วขึ้นบ้านแล้ว ขึ้นบ้านนอนแล้ว เกือบหายแล้ว5 เม็ดกู ขึ้นบ้านไปเจอ creeper หน้าบ้านนี่กูเลิกเล่นเลยนะ จริงๆแล้ว กด EXC Enter Enter เลยทีเดียว โอ้ยังสว่างอยู่ รอตายอย่างควายผิด เจ้าเอ๋สู่โลกภายนอกเข้าบ้านแล้วกู อาหารก็ไม่มีให้กิน ไรหวะ ไม่เฟสเฟ่เลย แล้วแหลกแหลก หมู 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 หมูจ๋าหมู หมู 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 กูวิ่งไม่ได้หมู ลอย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 นี่ อ้าวอยู่ข้างล่าง โอ้โห3 ชิ้นเป็นอะไรที่น้อยมาก แต่ก็พอประทังชีวิตก็ได้ละ เปิดประตูประตูต้องเปิดเปิด แล้วก็ปิดซะ หมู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  diamond 5 เม็ด diamond 5 เม็ด diamond 5 เม็ด กูกินก่อนละ 3 ชิ้นก็ถือว่าประทานชีวิตได้นะ ได้ชิ้นเดียวนี่ผมกด EXC แล้วไปดูเลยฮะว่าตรงไหนมันมีหมูเยอะที่สุด เข้า Google ไปดูเลยฮะ ไล่ฆ่าแม่ง ไล่ฆ่าแม่ง นี่ก็มี หมู หมู หมูกูคือยาลาไนก็โอเค ทางนี้ อ้าว3 ชิ้นอีกละ มีดข้าเป็นมีดออฟสามารถลอย อ๋อตีได้แต่6 ชิ้น อ้าว ไม่น่าพูดเลยวะ แหม โอ้โห อย่าหนีนะอย่าหนีนะ อย่าละในก็ อย่าหนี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  กูปวดตับเข้าใจไหม โอ้โห กรีดกันขนาดเลยแป๊บนึงฮะ โอ้โห มันน่าพูดเลยตรงนี้ก็มี ข้างในมีอะไรไหม ไม่มั่นใจเปิดกราฟิกภาพเอาแม่งสว่างเลย เพื่อท่านผู้ชมนะผมถึงทำ คือให้กูเข้ามาทำไม โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปขุดไดมอนด์อีกตรงนั้นที่เราเจอกันนะ แล้วเราก็จะขอจบกันเลย ก่อนที่เราจะไปขุดแล้วฮะ เราต้องเตรียมอะไรให้เรียบร้อย อ้าวตรงนี้ก็มี โอ้โห โอ้หิมะ อย่าทำกูหลอนดิ มันคือมันทำผมหลอนผมหรือว่าไดมอนด์นะ ลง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  กูขึ้นได้ไหมเนี่ย กูขึ้นดีกว่าครับ อย่าตามกูมานะ โอเค เขาบอกว่ากลับบ้านดีสุดนะช่วงนี้ กูว่าดีสุดแล้วล่ะ มาตีอะไรตรงนี้เนี่ย บ้านกูอยู่ไหนกูจะหาบ้านกลับกูอยากกลับบ้าน ก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านขอสักตัวขอสักตัว แล้วก็อุ้ยอ้าววิ่งเขาบอกทะเลทรายจะมีผีเกิดเยอะ จริงเปล่า ผมไม่เชื่อหรอกครับ ไม่มีเลยอะไรวะ เกิดในบ้านกูนี่กูกรีดนะ โอเคแน่นอนนะ เราไม่อยากสู้กับซอมบี้ สู้ไปเดี๋ยวเราก็ตาย เช้ามา โอ้ภูมิใจ5 เม็ด ภูมิใจอย่างก็ได้ลูกห้าคนนะฮะ เอ้ย แป๊บนึงนะ ทำไมมันแหลกจังวะตอนเผาของอะ ตอนเลิกแหลกๆอย่างนี้นะเราก็ต้องทำการวิ่งอะ แล้วก็ทำการยาลาไนกา ไม่ใช่ละ ไอ้แมงมุมแม่งอยู่ตรงนี้เลยครับ กระโดดเข้ามากระโดดเข้ามา กระโดดเข้ามาอีกสักที โอเคความโง่ส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เฮ้ยเฮีย ไม่ได้แดกหรอก ไอ้เฮียเราอะเฮียอุดแม่งเลย มันไหลมาได้ไงวะ อุดแม่งเงี้ย เอ้าโคอยู่บนหัว ต่ออย่างนี้ ต่อเพื่ออะไรเนี่ยกูเนี่ย โอ้เจอ obsidian แล้ว นั่นกุญแจ กุญแจทองคำ กระโดด กูติดแม่งตรงเนี้ย เราจะไม่อยู่ใกล้มันเด็ดขาดนะฮะ ตกมันก็ตกเลยกูไม่สนใจ ตรงไหนมีอยู่เปล่า โอ้โอ แป๊บนึงนะ เราเข้าใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ วิ่งเลยครับรอส้นตีนเลยครับ เฮ้ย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 หูหูหูแม่งแหลกชั่ววาบ นั่นไม่ใช่ชั่ววาบแล้วล่ะ ในข้างบนนั้นน่าจะมีอะไรบ้างนะ เอาลาพีชไปด้วย เลสโตนบ้านเราต้องมีระบบเลสโตนไหม กดไปก่อน เผื่อเจออะไรสัก เผื่อเจอของดีสักเม็ดสองเม็ด ผมรู้จักแต่น้ำวนแต่นี่มันลาวาวนนะ โอ้ โอ้ในที่สุดก็ มาเจอตรงนี้ได้ไงวะ กูเรียกว่าบล็อก ว่าแล้วมันต้องมีต่อ กูรู้ว่าทางไกลฮะ โอ้โหตาแดงๆของมึงช่างโรยแวว แวววาวเหลือเกิน กูกลับบ้านละ ทางนี้บ้านกู เดี๋ยวขึ้นไปปิด part บนบ้านดีกว่านะ part นี้ก็จะพอเพียงแค่นี้นะสำหรับ part ต่อไปก็จะมาทำการ อะไรดี เอาเป็นว่าทำการอะไรเดี๋ยวผมบอก part ต่อไปนะ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ part หน้า โอเคครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ ขอบคุณ ครับโอ้ยแหลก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 โอ้ยโชว์โอ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบาย